เองเอาต้มอะไรกันดี โอ้โหพ่อหนุ่ม เฮ้ย เอ็งสักคอเหรอ ครับ เฮ้ยแมงง่ามดูด กระทั่งกลางคืนไม่เข้าบ้านแมงง่ามแม่งดูดคอ
ฮ่าฮ่า
<laughs> เฮ้ยอันนี้ใช่ไหมเสร็จแล้วใช่ไหม
นะครับ
เอาเท่าไหร่ดี limit
2 ขีดครับ
2 ขีดมึงหยิบมาซะเยอะเลยไม่เป็นไรดูราคาก่อน ป้าบ อันนี้มัน98 บาท2 ขีดต้องมีเท่าไหร่60เนาะถูกปะ เดี๋ยวผมทำให้ ไปโดนแมงไหนดูดมา แมงตัวไหนตัวใหญ่ตัวเล็ก
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยไซส์นี้เล่นไซส์ใหญ่ซะด้วย เล่นของใหญ่ เฮ้ยเอาพุงดำกับเอ็นแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันเลือกให้ใหม่ เอ็นมันต้องเด้งกว่านี้อีกอันหนึ่ง นี่ ชอบไหมชอบเอ็นไหมหรือว่าชอบกินเอ็นเขา เฮ้ย63แล้ว ใส่เข้าไปป้าบ75ฉันแถมเรียบร้อยแล้วนะโอเคป่ะ แกโดนไงโดนไปกี่ที1 1 2 3 4 5แม่งจำเบลอเต็มไปหมดว่าโดนไปกี่ที โดนไป2เหรอ ทีเดียวมึงช้ำขนาดนี้เลยเหรออาชีพหายอยากเห็นปากเขาจังเลยว่ะมันดูดยังไงของมันวะบวบเข้าไปทั้งคอแล้วมั้งกูว่า อันนี้ทำน้ำต้มปรุงยังไงดีหนุ่ม
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยนี่มีขมกับเปรี้ยวไงจะได้ทำตามไม่ถูก
ผมอำลำ
ขมอำลำหนึ่งถุงอีนายไอ้คุณนาย พูดไม่เพราะเดี๋ยวพูดไม่เพราะ เดี๋ยวเมียนกูอีก เมื่อคืนนี้เลยใช่ไหม เรื่องนี้ไม่จบขยี้ยิก เมื่อคืนนี้เลยเหรอ มันตอด โป๊ดปัดโป๊ดปัด มันบีบสิวแกด้วยเปล่าวะแผลใหม่อยู่แวบๆอยู่นะ <laughs> ปรุงขมเนาะ ขมอร่อยนะ
ครับ
โอเคเฮ้ย ลืมสังเกตไอ้นี่ผูกข้อไม้ข้อมือ
เรียนจบครับ
อ๋อเรียนจบอ๋อเขานึกว่าเข้าใจผิดนึกว่าเมียนเข้าหอแล้ว
ไม่ใช
ไม่ใช่นะคน่ละอันนะ
โอ้
ดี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  คนไหนอ่ะคนไหนจะมา ขายตุ๊ด คนนี้คนนี้คนนี้เหรอเฮ้ยไปล้างตุ๊ดรอเลย เองไปล้างตุ๊ดรอเลย โอเคแถมไม่เรียบร้อยนะครับ60 บาทขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เฮ้ย ติดใจแล้วนะติดใจแล้วนะ โดนแมงงอดตอด <laughs> โอเค เฮ้ยมึงยังไม่จบอีกเหรอมั้งเมมกูจะเต็ม